โถงลิฟต์ของพนักงานดับเพลิง มีความสำคัญต่อการช่วยชีวิตคนเวลาเกิดไฟไหม้ขึ้น ในอาคารสูงจะมีลิฟต์อยู่หนึ่งตัวที่กำหนดไว้ว่าเป็นลิฟต์สำหรับพนักงานดับเพลิง ใช้ในกรณีเกิดเหตุไฟไหม้ โดยลิฟต์ตัวนี้จะต้องมีคุณลักษณะที่สำคัญคือ ต้องจอดได้ทุกชั้น จะต้องมีโถงหน้าประตูลิฟต์ดับเพลิง เพื่อป้องกันไม่ให้ควันและไฟเข้าไปในตัวลิฟต์ดับเพลิงได้ โถงลิฟต์ดับเพลิงจึงมีความสำคัญอย่างมากต่อการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานดับเพลิง เพราะจะช่วยให้พนักงานดับเพลิงได้รับความปลอดภัยเมื่อเข้าไปช่วยเหลือคน โดยจะเป็นจุดปฏิบัติงานที่มีความปลอดภัย เป็นเหมือนจุดที่เอาไว้ใช้ตั้งหลักก่อนที่จะออกไปช่วยคนในชั้นต่างๆ โถงลิฟต์พนักงานดับเพลิงจะต้องปิดล้อมด้วยผนังทนไฟที่มีอัตราการทนไฟไม่น้อยกว่า สอง ชั่วโมง ประตูที่เปิดเข้าสู่โถงลิฟต์ดับเพลิง ก็จะต้องเป็นประตูทนไฟ และประตูจะต้องทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ควันเข้าสู่โถงลิฟต์ดับเพลิงด้วย ประตูจึงต้องปิดตลอดเวลา มี door closer ช่วยในการปิดด้วยตัวเองโดยอัตโนมัติ ห้ามมีการเปิดค้างทิ้งเอาไว้ สำหรับผู้บริหารอาคาร ต้องมีการตรวจสอบห้ามไม่ให้คนเอาอุปกรณ์สิ่งใดไปขัดประตู ทำให้ประตูเปิดค้างทิ้งเอาไว้ เพราะเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้น ควันและไฟก็จะสามารถเข้ามาได้ และเพื่อป้องกันควันไม่ให้เข้าสู่โถงลิฟต์ดับเพลิง โถงลิฟต์ดับเพลิงจึงมีข้อกำหนดตามกฎหมาย ติดตั้งระบบอัดความดันในโถงลิฟต์ดับเพลิง ระบบอัดความดันในโถงลิฟต์ดับเพลิง ทำงานโดยมีพัดลมขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่ติดตั้งอยู่ที่ชั้นดาดฟ้า อัดลมเข้ามา โดยต่อท่อลมตามแนวดิ่งลงมา จ่ายลมอัดเข้าไปในโถงลิฟต์ดับเพลิงทุกๆชั้น โดยมีเป้าหมายให้ความดันในโถงลิฟต์ดับเพลิง เมื่อเทียบกับภายนอกไม่น้อยกว่า สี่สิบ ปาสคาล หรือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นิ้วน้ำ แต่ทั้งนี้ต้องไม่สูงเกินไปจนทำให้ประตูเปิดได้ยาก โดยทั่วไปก็จะควบคุมความดันไม่ให้เกินกว่า เก้าสิบ ปาสคาล การควบคุมความดันไม่ให้เกินกว่า เก้าสิบ ปาสคาล ส่วนใหญ่แล้วจะใช้วิธีการติดตั้ง Counterweight Damper ในแต่ละชั้น เพื่อควบคุมไม่ให้ความดันสูงเกินไป การควบคุมความดันในโถงลิฟต์ดับเพลิง อยู่บนสมมติฐานว่าประตูโถงลิฟต์ดับเพลิงนั้นจะต้องปิดอยู่ จึงจะสามารถควบคุมความดันได้ จึงมีข้อห้ามในการเปิดประตูทิ้งเอาไว้ เพราะว่าถ้าหากเกิดกรณีไฟไหม้ขึ้นแล้ว ไม่มีใครมาปิดประตู ก็จะไม่สามารถควบคุมความดันภายในโถงลิฟต์ดับเพลิงได้ ก็จะมีควันเต็มโถงลิฟต์ดับเพลิง ในชั้นที่เกิดไฟไหม้ และอาจจะทำให้พนักงานดับเพลิงได้รับอันตรายจากการเข้ามาช่วยโดยการขึ้นลิฟต์ดับเพลิงมายังชั้นเกิดเหตุ สำหรับพนักงานดับเพลิง หรือการขึ้นช่วยเหลือ ถ้าหากไม่มั่นใจว่าในชั้นเกิดเหตุ ระบบป้องกันไฟและควันเข้าสู่โถงลิฟต์ดับเพลิง จะสามารถทำงานได้หรือไม่ มีคำแนะนำว่าอย่าขึ้นลิฟต์ดับเพลิงไปยังชั้นเกิดเหตุโดยตรง แนะนำให้ขึ้นลิฟต์ดับเพลิง ขึ้นไปยังชั้นที่ต่ำกว่าชั้นเกิดเหตุ หนึ่งหรือสองชั้น แล้วค่อยขึ้นบันไดไป อาจจะได้รับความปลอดภัยมากกว่า เคยมีการขึ้นสู่ชั้นที่ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ เมื่อขึ้นไปสู่ชั้นนั้น และเมื่อประตูลิฟต์เปิดออก มีควันและความร้อนเข้ามา ทำให้ผู้ที่ขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นเกิดเหตุเพลิงไหม้ ได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตมาแล้ว พนักงานอาคารก็เช่นกัน เมื่อได้รับแจ้งจากสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ว่ามีเหตุเพลิงไหม้ขึ้น และจะขึ้นไปตรวจสอบ ขอให้ขึ้นลิฟต์ไปตรวจสอบ โดยการขึ้นไปยังชั้นที่ต่ำกว่าชั้นเกิดเหตุ แล้วขึ้นบันไดไปตรวจสอบ จะได้รับความปลอดภัยมากกว่า